พี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงทำนายฝันวันนี้ ฝันว่าฟันหัก ฝันว่าฟันหลุด ส่งผลอะไรต่อเจ้าชะตาและเจ้าดวงแห่งความฝันบ้าง เรามาฟังทำนายฝันกันได้เลยครับ ผมตอบเลยว่าการฝันว่าฟันหักนะครับหรือว่าฝันว่าฟันหลุดในห้วงแห่งความฝันนี้ เจ้าชะตาเป็นผู้ฝันเองนะครับ ฝันว่าฟันตัวเองนั้นหลุดออกมา ฝันว่ามีเหตุบางอย่างที่ฟันนั้นต้องหลุดออกมา ฝันว่าฟันนั้นหักออกมา หรือมีเลือดออกมาเกิดขึ้น จะส่งผลอะไรต่อดวงของเจ้าชะตาบ้าง แต่ในหัวข้อแรกนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของฟันหักหรือว่าฟันหลุดก่อนนะครับลำดับที่1นะครับผมตอบเลยว่าการฝันประเภทนี้เองเนี่ยส่งผลต่อเจ้าชะตาเกี่ยวข้องกับลาภลอยทุกประเภทครับคุณกำลังจะมีลาภลอยกำลังจะมีโชคดีกำลังจะมีข่าวดีกำลังจะมีเรื่องนิมิตหมายอันดีนะครับหรือว่าเป็นโอกาสที่ดี โอกาสทอง โอกาสแห่งการกอบโกย โอกาสแห่งชัยชนะ โอกาสแห่งความก้าวหน้านะครับโอกาสแห่งการเจริญเติบโต หรือการงอกเงยกับสิ่งที่ดีงามนะครับในนี้เองเนี่ยส่งผลต่อรายได้ ส่งผลต่อผลผลิต ส่งผลต่อสิ่งที่เป็นความดีงามนะครับส่งผลต่อเกียรติยศ ส่งผลต่อบารมีนะครับหรือว่าคุณงามความดีของตัวคุณเอง ส่งผลต่อเจ้าชะตาล้วนๆเลยครับผมตอบเลยว่าการฝันประเภทนี้เองเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับโชคลาภทุกประการ เกี่ยวข้องกับความสำเร็จทุกประการ เกี่ยวข้องกับความก้าวหน้าทุกประการนะครับจะส่งผลต่อเจ้าดวงชะตา และเจ้าชะตาแห่งการฝันนี้อย่างเต็ม 100% นะครับเห็นผลดีกับเจ้าชะตาเมื่อเจ้าชะตาเนี่ยฝันว่าฟันนั้นหลุดออกมา ไม่ว่าจะเป็นตอนหลับอยู่ หรือตอนตื่นอยู่ในห้วงแห่งความฝันนี้ ก็จะได้รับทั้งลาภลอยทั้งตอนตื่นนอนและตอนนอนนะครับแบบนั้นเองเนี่ยผมตอบเลยว่าเป็นผลดีมากๆครับหลับก็ได้เงิน ตื่นก็ได้เงินแบบนั้นนะครับนี่เป็นโชคดีมากๆเลยนะครับสำหรับการฝันว่าฟันหลุดนะครับหรือว่าฝันว่าฟันหักเกิดขึ้นนะถ้าเป็นเรื่องของความรักเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยที่เด่นชัดมากๆเลยครับคือคุณจะได้คู่ที่เป็นคนรวยนะครับคุณจะได้คู่ที่เป็นคนรวย ได้ลูกคนรวย ได้สามีรวย ได้ภรรยารวยนะครับหรือครอบครัวเขาเนี่ยมีความรวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว หรือเกิดมาอยู่ในฐานะที่ดีแบบนั้น เจ้าชะตาและเจ้าดวงของความฝันหากฝันถึงประเภทนี้ กรณีเป็นคนโสด ผมตอบเลยว่าคุณจะได้สามีรวย ได้ภรรยารวย ได้คนในครอบครัวเขารวยนะครับรวยที่ก็ดี รวยทรัพย์สมบัติก็ดีรวยมรดกก็ดีนะครับหรือว่ารวยเป็นเงินสดๆก็ดีแบบนั้นนะครับ เจ้าชะตาจะมีดวงกับเรื่องของการได้คู่นะครับเป็นคนรวย และเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่มีคุณภาพ มาจากครอบครัวที่มั่งคั่งแบบนั้นนะครับและเป็นครอบครัวที่ทำธุรกิจนะ อันนี้เป็นกรณีของคนโสดด้านความรักครับ หากเป็นคนที่มีคู่ครองแล้ว มีแฟนแล้วนะครับหรือมีคนรักแล้ว ผมตอบเลยว่าคู่ของคุณภรรยาของคุณสามีของคุณจะช่วยเหลือหนุนนำให้ดวงชะตาของคุณกับเรื่องของการเงิน ส่งเสริมเรื่องโชคลาภครับ จะมีโชคลาภเข้ามาแบบมหาศาล จะได้โชคเข้ามาแบบมหาศาล จะได้โชคลาภดีๆเข้ามาแบบมหาศาลเกิดขึ้นแปลว่า คุณมีเกณฑ์และมีโอกาสสำหรับการเสี่ยงโชคทุกประเภทนะครับถ้าเป็นด้านธุรกิจก็คู่คนนี้จะหนุนดวงด้านธุรกิจของคุณทุกประการถ้าเป็นคนทำงานประจำแปลว่าดวงการงานของคุณจะได้ปรับเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือมีโอกาสไปมากกว่านั้นคือได้ตำแหน่งใหญ่ได้คนมีบารมีเกิดขึ้นมาคอยช่วยเหลือได้คน support เกิดขึ้นแบบนั้นนะครับอันนี้ดีมากๆนะสำหรับดวงด้านการเงินของเจ้าชะตานะครับรวมถึงโชคลาภเองเนี่ยก็ส่งผลดีต่อดวงของคุณด้วยนะครับในนี้เองเนี่ยมันได้ถึงโชคลาภได้ถึงความสำเร็จได้ถึงความก้าวหน้าได้ถึงบารมีนะครับแบบนั้นนะแปลว่าแฟนความรักคู่ครองคนในความสัมพันธ์หนุนดวงชะตาทุกประการนะครับเราพูดถึงความสำคัญต่อมากับเรื่องของการฝันว่าฟันหลุดนี้นะครับหรือว่าฟันหักนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานบ้างนะครับผมตอบเลยว่าการงานเองเนี่ย ก็มีเกณฑ์สำหรับการได้หนุนนำและความก้าวหน้านะครับมีคนมีบารมีมีคนมียศมีตำแหน่งมีสีเกิดขึ้นเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือคุณหากคุณกำลังตกทุกข์ได้ยากกำลังอยู่ในช่วงจุดที่ลำบากกำลังอยู่ในช่วงจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจะได้คนมีตำแหน่งมีบารมีมีโอกาสด้านการงานมีโอกาสด้านความสำเร็จเข้ามาลงมาช่วยเหลือคุณเข้ามาใช้บารมีของเขาเนี่ยเพื่อ support ดวงชะตาของคุณเกิดขึ้นหากคุณกำลังขอสินเชื่อกำลังจะขอกู้บ้านกำลังจะขอทำสินเชื่อ ซื้อรถนะครับหรือว่ากำลังจะขอสินเชื่อเพื่อจะซื้อที่ดินนะครับหรือว่าซื้อสิ่งปลูกสร้างต่างๆผมตอบเลยว่าคุณจะได้รับการอนุมัติในทางที่ดี ธนาคารนะครับหรือว่าคนที่ทำสินเชื่อให้คุณเขาจะเห็นถึงศักยภาพในความเป็นคุณเห็นถึงความเป็นตัวตนของคุณเห็นศักยภาพที่อยู่ในตัวของคุณเห็นเรื่องเนื้องานที่ดีเห็นความสำคัญของคุณเห็นฐานการเงินที่ดีสำหรับดวงชะตาแปลว่าไม่ว่าคุณจะคาดหวังอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จเห็นผลดีทุกประการเห็นผลแห่งความชัยชนะนะครับหรือว่าการได้รับโอกาสซึ่งชัยชนะเกิดขึ้นเป็นผลดีต่อเจ้าชะตาหมดทุกประการเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็บอกเลยว่าการฝันว่าฟันหักนะครับหรือว่าการฝันว่าฟันหลุดนี้เองเนี่ยส่งผลดีทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักความก้าวหน้าคนมีบารมีเข้ามาหนุนนำดวงชะตาทั้งหมดเลยรวมถึงแฟนและความรักเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีฐานะดีนะครับเลยทำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยได้รับบารมีจากเขาไปด้วยได้รับหน้าที่ดีนะครับได้เป็นหน้าที่การงานที่ดีได้โอกาสที่ดีด้านการงานได้โอกาสที่ดีด้านความรักได้โอกาสที่ดีที่อยู่ในครอบครัวที่ดีแบบนั้นนะครับแปลว่าบุญกำลังจะมาถึงคุณโอกาสที่ดีกำลังจะมาถึงคุณนะครับหรือว่าสิ่งที่เป็นพลังที่ส่งเสริมให้กับดวงชะตาของคุณเนี่ยมาจากแฟนและความรักด้วยเลยทำให้ความรักของคุณก็ก้าวหน้าการเงินก็ก้าวหน้านะครับพลังชีวิตก็เติมเต็มให้กับคุณอย่างเต็มที่นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีและเป็นโชคดีสำหรับคนที่ฝันว่าฟันหักหรือว่าฟันหลุดสำหรับเจ้าชะตาแห่งการฝันครับ เรามาฟังคำนายฝันต่อมากันได้เลยครับฝันว่าฟันหักแต่เลือดออกนะครับฝันว่าฟันหักแล้วก็เลือดออกหรือว่ามีเลือดออกตามมาภายหลังแบบนั้นนะครับผมตอบเลยว่าการฝันประเภทนี้เองเนี่ยส่งผลดีต่อเจ้าชะตามากๆเลยทีเดียวนะครับนะต้องบอกเลยว่าการฝันว่าฟันหักแล้วแถมยังมีเลือดเนี่ยออกมาจากตัวเราด้วยนะครับในที่เองเนี่ยไม่รู้จะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับนี้อาจจะเป็นการนอนแล้วตื่นมาแล้วฟันหลุดหรือว่าฟันหักก็เป็นไปได้นะครับหรือมีเหตุบางอย่างที่ต้องไปเดินชนบางอย่างแล้วฟันเกิดหลุดขึ้นมาแล้วเลือดไหลนะครับแบบนั้นส่งผลดีต่อเจ้าชะตาและห้วงแห่งความฝันนั้นมากๆครับในนี้เองเนี่ยส่งผลดีด้านอะไรนะครับตอบเลยว่าคุณกำลังจะมีโชคใหญ่ครับกำลังจะมีโชคมหาใหญ่มากๆนะครับเป็นโชคก้อนใหญ่เป็นทรัพย์ก้อนใหญ่เป็นเงินก้อนใหญ่เป็นโอกาสใหญ่ๆเป็นโอกาสทองสำหรับชีวิตเป็นโอกาสแห่งการกอบโกยเป็นโอกาสแห่งสิ่งดีงามเป็นโอกาสแห่งบุญบารมีเป็นโอกาสแห่งความสำเร็จนะครับแบบนั้นแปลว่าคุณถ้าคุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่สำหรับเรื่องของชัยชนะนะครับในนี้เองเนี่ยคุณจะได้รับอย่างสมเกียรตินะครับในนี้เองเนี่ยถือว่าเด่นมากๆหากคุณกำลังรอคอยความรักนะครับดวงชะตาของคุณคือการได้แต่งงานนะครับแต่งงานนะครับประสบความสำเร็จกับเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับถ้าคุณกำลังรอคอยบุตรรอคอยลูกแปลว่าเด็กที่จะมาเกิดกับคุณและเกิดกับเจ้าชะตาคุณจะเป็นเด็กหญิงนะครับจะเป็นเด็กหญิงส่งผลดีต่อเจ้าชะตามากๆครับเป็นบุญสำหรับคุณแล้วก็เป็นบุญสำหรับเด็กด้วยนะครับในนี้เองเนี่ยก็ส่งผลต่อกำไรและความงอกงามด้านธุรกิจด้วยครับแปลว่าช่วงนี้เองเนี่ยธุรกิจของคุณเป็นขาขึ้นธุรกิจของคุณอยู่ในเกณฑ์ของความก้าวหน้าธุรกิจของคุณอยู่ในมาตรฐานที่มันดีมากๆอยู่ในความสำเร็จที่มันดีมากๆมีลูกค้าเก่าๆกลับมาธุรกิจก็เติบโตและก้าวหน้าลูกน้องบริวารก็สนับสนุนดีแบบนั้นนะครับอันนี้ตอบเลยว่าการฝันว่าฟันหักนะครับแล้วก็เลือดออกนี้เป็นผลดีกับดวงมากๆนะครับได้โชคใหญ่ได้อภิมหาโชคนะครับได้โชคขนาดใหญ่ได้ลาภก้อนใหญ่ได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่ได้มรดกตกทอดมาสู่คุณแบบนั้นนะครับผมตอบเลยว่าการฝันประเภทนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดไว้เป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะคิดเอาไว้นะครับแล้วเกิดบังเอิญได้มาแบบงงๆได้มาแบบดื้อๆแบบนั้นนะครับหรือว่าได้มาแบบฉุกละหุกนะครับแบบนั้นหรือเกิดเหตุกระทันหันแล้วเกิดได้โชคก้อนนั้นเนี่ยมาเกิดขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่ทุกขลาภนะอันนี้บอกเลยนะครับว่าการฝันประเภทนี้เองเนี่ยไม่ใช่ทุกขลาภทุกประการนะครับในกรณีเดียวกันเนี่ยหากคุณได้ทรัพย์ก้อนใหญ่หรือได้โชคก้อนใหญ่มานี้ไม่ใช่ว่าคุณจะเจ็บป่วยต่อจากนี้นะครับไม่ใช่เลยนะครับมันจะเป็นมหาโชคนะครับมันเป็นโชคดีๆสำหรับคุณนะครับมันเกิดขึ้นกับคุณโดยเฉพาะเพราะเจ้าดวงและเจ้าชะตาแห่งการฝันนี้ฝันว่าฟันหักแล้วก็ฟันหลุดแล้วก็เลือดไหลนะครับหรือว่าเลือดออกจากฟันแบบนั้นนะครับจะส่งผลดีต่อเจ้าชะตามากๆครับ เรามาฟังคำนายฝันต่อมากันได้เลยครับฝันว่าฟันหักหลายซี่นะครับฝันว่าฟันหักหลายซี่ส่งผลอะไรต่อเจ้าดวงชะตาและเจ้าชะตาแห่งห้วงแห่งความฝันบ้างเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับผมตอบเลยว่าการฝันว่าฟันหักหลายซี่นี้ไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นในห้วงแห่งความฝันนั้นนะครับผมตอบเลยว่าเป็นผลไม่ดีทุกประการนะครับฟันหักหลายซี่แต่ไม่มีเลือดออกนะครับแต่ฟันหักในกำมือของเราแล้วเห็นว่าฟันเนี่ยอยู่ในมือของเราเต็มไปหมดเลยนะครับหรือว่าฟันแล้วส่องกระจกดูแล้วในห้วงแห่งความฝันนี้ไม่เห็นฟันของเราอยู่เลยในปากแปลว่าคุณกำลังจะได้รับเคราะห์ครับคุณกำลังจะได้รับเคราะห์ที่ไม่ดีกำลังจะมีคนปองร้ายคุณกำลังจะมีคนทำให้คุณเสียใจกำลังจะมีคนทำให้คุณทุกข์ใจนะครับเป็นวิบากกรรมทางใจเป็นความทุกข์ทางใจเป็นความเหนื่อยใจเป็นความล้าทางใจแบบนั้นส่งผลด้านอะไร1นะครับเรื่องความรักนะครับความรักของคุณมีเกณฑ์จะถูกนอกใจมีเกณฑ์จะถูกหักหลังกับเรื่องของความรักมีเกณฑ์คนรักจะนอกใจคุณนะครับมีเรื่องของมือที่3เนี่ยเข้ามาเกิดขึ้นคุณกำลังตกอยู่ในสภาวะที่เหนื่อยใจสำหรับเรื่องของความรักครับความรักมีวิบากกรรมความรักมีปัญหานะครับคนในความสัมพันธ์นะครับหักหลังคุณคนในความสัมพันธ์จ้องทำร้ายแอบแทงข้างหลังคุณหรือมีเรื่องลับหลังเกิดขึ้นกับเรื่องของความรักครับเป็นผลในเชิงลบส่อถึงการไปต่อไม่รอดส่อถึงความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จครับ2นะครับถ้าเป็นเรื่องของการเงินเองเนี่ยผมตอบเลยว่าไม่ควรลงทุนกับใครทุกประการนะครับไม่ควรลงทุนหรือทำธุรกิจกับใครทุกประการณเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคุณวุฒิหรืออาวุโสมากกว่าเนี่ยผมตอบเลยว่าไม่เป็นผลดีทุกประการณช่วงนี้นะครับสำหรับการลงทุนนะลำดับที่3นะครับคือเรื่องของสุขภาพครับที่ส่งผลต่อเจ้าตาช่วงนี้เองเนี่ยจะมีโรคร้ายนะครับหรือโรคที่เป็นโรคเรื้อรังเนี่ยเกิดขึ้นกับดวงชะตาและเจ้าชะตาแห่งการฝันเองนะครับดูเรื่องสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับหากจะมีการตรวจหรือว่าการ ตรวจสุขภาพประจำปีนะครับหรือทุกๆครึ่งปีเนี่ยจะดีและมีผลต่อสุขภาพของคุณมากๆนะครับและเจ้าดวงความฝันด้วยเพราะมีเหตุและมีเกณฑ์สำหรับการเป็นโรคในที่ลับครับในนี้เองเนี่ยส่งผลด้านอะไรนะครับเช่นระบบสืบพันธุ์นะครับกระเพาะอาหารระบบลำไส้แบบนั้นนะครับจะมีผลและส่งผลต่อดวงของเจ้าชะตาด้วยนะครับแห่งห้วงแห่งความฝันนี้อันนี้ก็เป็น3เรื่องหลักๆนะครับที่ฝันว่าฟันหักนะครับแต่ว่าในที่เองเนี่ยมันหักหลายซี่เลยแล้วก็ไม่มีเลือดออกด้วยนะครับแล้วเห็นว่าฟันนี้เองยังอยู่กับเราแบบนั้นนะผมตอบเลยว่าเป็นผลไม่ดีทั้ง3หัวข้อนี้นะครับ เรามาฟังคำนายฝันต่อมากันได้ครับฝันว่าฟันหน้าหักนะครับส่งผลอะไรต่อเจ้าชะตาบ้างนะครับเรามาฟังคำนายกันได้ครับว่าเจ้าดวงแห่งความฝันและเจ้าชะตาแห่งความฝันนี้เมื่อฝันว่าฟันซี่หน้าของเราเนี่ยหักเกิดขึ้นส่งผลอะไรต่อดวงนะครับผมตอบเลยว่าการฝันประเภทนี้นะครับหรือว่าการฝันในกรณีนี้เองเนี่ยส่งผลร้ายนะครับส่งผลไม่ดีนะครับในที่เองเนี่ยส่งผลต่อคนในครอบครัวนะครับแฟนความรักคนในความสัมพันธ์ระหองระแหงมีปัญหากันเกิดขึ้นนะครับในที่เองเนี่ยส่งผลด้านอะไรนะครับความระหองระแหงเช่น คุยกันไม่ถูกคอคุยกันไม่ถูกใจมีปัญหาด้านการเงินมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายภายในบ้านมีปัญหาเรื่องคนอื่นเข้ามาแทรกแซงเรื่องการเงินในครอบครัวของเรามีปัญหาเรื่องพ่อแม่สามีพ่อแม่ภรรยามีผลต่อความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่นะครับแบบนั้นนะอันนี้เป็นผลในเชิงลบนะครับเป็นผลในเชิงไม่ดีเลยสำหรับความระหองระแหงทุกประการและเกณฑ์สำหรับการเลิกลาสูงมากนะครับเกณฑ์สำหรับการจากลาเกณฑ์สำหรับความสัมพันธ์ที่ไปไม่รอดนะครับเกณฑ์สำหรับความรักที่มีปัญหานะครับแล้วเป็นความปัญหาที่ทุลักทุเลด้วยมีเกณฑ์ว่าความรักครั้งนี้หรือว่าคนในความสัมพันธ์นี้จะไปไม่ตลอดรอดฝั่งกับเราในฐานะรักระยะยาวนะครับในนี้เองเนี่ยก็หมายถึงเรื่องงานด้วยครับช่วงนี้เองเนี่ยงานของเราจะมีอะไรที่ต้องได้ทำเยอะมีภาระหน้าที่เยอะมีความวุ่นวายกับเรื่องของการงานมีความวุ่นวายกับเรื่องของทางใจมีความวุ่นวายกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้านการงานเกิดขึ้นแปลว่าดวงของเจ้าชะตาช่วงนี้หากเป็นเรื่องของการงานเองเนี่ยกำลังจะถูกเพ่งเล็งครับกำลังจะถูกเจ้านายหัวหน้านะครับหรือว่าคนที่เป็นอาวุโสกว่าเราเนี่ยเพ่งเล็งกับเรื่องของการงานเพ่งเล็งกับเรื่องของสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ณเวลานี้แปลว่าเขากำลังจับตามองทิศทางการทำงานของคุณคุณกำลังถูกสะกดรอยตามหรือกำลังถูกเพ่งเล็งกับเรื่องของการงานทุกประการนะครับในกรณีเดียวกันเนี่ยหากเป็นเรื่องของการเงินการเงินเองเนี่ยตอบเลยว่าไม่ดีเลยนะครับช่วงนี้เองเนี่ยการเงินมีปัญหาเกิดขึ้นการเงินฝืดเคืองมากๆการเงินคือวิกฤตสำหรับคุณมากๆหากฝันว่าฟันหน้าหักเนี่ยมันคือการดูแลเรื่องการเงินไม่ได้นะครับมันคือการดูแลเรื่องทรัพย์ที่มีไม่ได้นะครับใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะครับใช้จ่ายในเรื่องของการใช้เพื่อของตัวเองทั้งนั้นเลยหรือว่าซื้อของที่ไม่จำเป็นให้กับตัวเรานะครับแล้วจะมามีปัญหาที่หลังแบบนั้นต้องระวังเรื่องของเครดิตต้องระวังเรื่องของการเงินในระยะยาวต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทั้งในครอบครัวและของตัวคุณเองนะครับช่วงนี้มีปัญหามากๆเลยทีเดียวนะครับในนี้เองเนี่ยส่งผลต่อเจ้าชะตาและเจ้าดวงแห่งความฝันด้วยนะครับที่เป็นผลในเชิงลบเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวนะครับและเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานเป็นหลักนะครับสำหรับการฝันว่าฟันหน้านะครับฟันซี่หน้าหรือว่าฟันชุดหน้านี้นะครับหากเกิดขึ้นครับ เรามาฟังคำนายฝันต่อมากันได้เลยครับฝันว่าฟันซี่หน้าเช่นกันนะครับอยู่ในชุดหน้านี้นะครับนะซี่บนซี่ล่างนะครับหลุดนะครับฝันว่าฟันซี่หน้าหลุดส่งผลอะไรต่อดวงชะตานะครับในกรณีที่หลุดนะครับหรือว่าอยู่ๆก็หลุดออกมาแบบนั้นนะครับแต่ในที่เองเนี่ยมันอยู่ในห้วงของเจ้าชะตาในห้วงแห่งความฝันเกิดขึ้นส่งผลอะไรนะครับเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับผมตอบเลยว่าการฝันว่าฟันซี่หน้าหลุดนะครับหรือว่าฝันว่าฟันชุดหน้าเนี่ยหลุดเกิดขึ้นเนี่ยส่งผลต่อการเดินทางครับจะมีดวงสำหรับการเดินทางไกล นะครับหรือว่าเดินทางต่างประเทศเดินทางในระยะไกลเดินทางท่องเที่ยวเดินทางเพื่อหาประสบการณ์เดินทางเพื่อผจญภัยเดินทางเพื่อหาตำแหน่งและโอกาสใหม่ๆสำหรับชีวิตเดินทางเพื่อความสำเร็จใหม่ๆเดินทางเพื่อลู่ทางสำหรับชีวิตใหม่ๆหรือว่าการพเนจรในทิศทางของการเริ่มต้นเพื่อการใช้ชีวิตในอนาคตนะครับถามว่าเป็นผลดีไหมผมตอบเลยว่าเป็นผลดีครับเพราะในที่นี้เองเนี่ยการเดินทางเช่นเรื่องของการเปลี่ยนงานด้วยก็จะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนใหม่ๆโอกาสใหม่ๆความสำเร็จใหม่ๆความก้าวหน้าใหม่ๆการต่อยอดชีวิตใหม่ๆนะครับได้กัลยาณมิตรใหม่ๆได้สังคมใหม่ๆได้เพื่อนใหม่ได้คนรู้จักใหม่ๆสร้างมิตรที่ดีใหม่ๆเกิดขึ้นผมตอบเลยว่าเป็นผลดีกับเจ้าชะตาทุกประการแต่เด่นมากที่สุดนะครับคือเรื่องของการเดินทางนะครับเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศเดินทางในระยะไกลเดินทางเพื่อหาโอกาสเดินทางเพื่อหาความสำเร็จเดินทางเพื่อหาความก้าวหน้านะครับอันนี้ดีทุกประการเลยนะจะได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองจะได้มาซึ่งเรื่องของความรักนะครับหากเป็นคนโสดจะได้มาซึ่งของตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับอันนี้ดีทุกประการเลยเดียวรวมถึงเพื่อนใหม่ๆนะครับแล้วก็ผู้คนใหม่ๆที่จะเข้ามาสนับสนุนดวงชะตาชีวิตของคุณด้วยหากถ้ามองกับเรื่องของความรักนะครับหากจะมองกับเรื่องของความรักนะเด่นมากๆสำหรับเรื่องของการเจอความรักครั้งใหม่นะครับหรือว่าเจอความรักจากทางไกลการเดินทางนะครับที่เกี่ยวข้องกับทางไกลตรงนี้เองเนี่ยส่อถึงเรื่องของรักต่างประเทศรักต่างภาษานะครับรักต่างเชื้อชาติรักต่างแดนเกิดขึ้นส่งผลต่อดวงชะตาด้วยเช่นกันนะครับหากเจ้าชะตาเองนะครับฝันว่าฟันชุดหน้านะครับหรือฟันซี่หน้าเนี่ยหลุดเกิดขึ้นแปลว่าดวงสำหรับคุณคือได้แฟนต่างชาติครับและรวมถึงการเดินทางต่างชาติก็จะดีสำหรับดวงชะตาของคุณด้วยครับ เรามาฟังคำนายฝันต่อมากันได้เลยครับฝันว่าฟันชุดบนนะครับหลุด1ซี่นะครับหรือว่าฟันร่วงออกมานะครับ จากปากของเราเนี่ย1ซี่เกิดขึ้นส่งผลอะไรต่อเจ้าชะตานะครับหรือว่าฟันหลุดออกมาอยู่ๆก็หลุดออกมาเองนะครับ1ซี่ส่งผลอะไรต่อดวงและเจ้าชะตาแห่งห้วงแห่งความฝันบ้างมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมตอบเลยว่าการฝันว่าฟันหลุด1ซี่เนี่ยกำลังจะมีเคราะห์จากคนอายุน้อยครับกำลังจะมีเคราะห์กำลังจะมีภัยกำลังจะมีวิกฤตกำลังจะมีความทุกข์กับเรื่องของคนอายุอ่อนกว่าเช่นลูกบุตรของเรานะครับลูกบุตรของเราเองนะครับญาติพี่น้องของเรานะครับคนใกล้ตัวของเราหรือบริวารของเรานำปัญหามาให้ลูกบุตรของเรานำปัญหามาให้นะครับในนี้เองเนี่ยก็หมายถึงว่าความทุกข์ใจกับเรื่องของบริวารความทุกข์ใจกับเรื่องของลูกบุตรนะครับหรือวงเล็บนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับในนี้เองเนี่ยก็จะหมายถึงว่าสัตว์เลี้ยงของเราเกิดเป็นโรคเป็นภัยขึ้นมาจะต้องเสียทรัพย์เพื่อสัตว์เลี้ยงนะครับจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพื่อสัตว์เลี้ยงนะครับคนจำพวกนี้ทำให้คุณทุกข์ใจทั้งเสียทรัพย์ทั้งมีความทุกข์ใจเกิดขึ้นเพราะมีความเป็นห่วงนะครับหรือลูกบุตรของคุณทำให้คุณเสียทรัพย์เกิดขึ้นเพราะเขาจะนำปัญหามาให้เช่น เข้าโรงพยาบาลกระทันหันนะครับมีเหตุจะต้องใช้เงินกระทันหันนะครับหรือมีเหตุบางอย่างที่เขาเองทำเรื่องน่าเสื่อมเสียให้กับคุณเกิดขึ้นเพราะมันเป็นเรื่องของบริวารและคนอายุน้อยกว่าทำให้คุณมีปัญหาเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับระวังเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีช่วงนี้มีเหตุที่จะต้องจ่ายเงินแบบกระทันหันมีเหตุที่จะต้องจ่ายเงินแบบเร่งด่วนนะครับหรือมีเหตุที่ต้องจ่ายเงินแบบรีบๆเกิดขึ้นแบบนั้นยังไม่ทันได้ตั้งตัวแบบนั้นเลยทำให้เจ้าชะตาและเจ้าดวงแห่งความฝันเองเนี่ยเหนื่อยใจกับเรื่องของการเงินเหนื่อยใจกับคนในครอบครัวเหนื่อยใจกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่ดูแลอยู่แบบนั้นเพราะมีเกณฑ์ที่จะสูญเสียมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินมีเกณฑ์ที่จะต้องรักษาแบบนั้นนะครับหรือใช้จ่ายเพื่อการรักษานะครับในกรณีเดียวกันเนี่ยส่งผลลบนะครับแล้วก็ส่งผลไม่ดีต่อเจ้าชะตาด้วยเพราะมันเป็นการเสียทรัพย์ทุกประการเลยทีเดียวนำพาความเหน็ดเหนื่อยทางใจมาให้ครับบริวารอายุน้อยส่งผลลบต่อดวงของเจ้าชะตาครับ เรามาฟังคำนายฝันต่อมากันได้เลยครับฝันว่าฟันบนหลุดหรือร่วงสองซี่นะครับฝันว่าฟันบนหลุดหรือร่วงสองซี่นะครับฟันชุดบนนะครับในนี้เองเนี่ยส่งผลอะไรต่อเจ้าชะตาและเจ้าดวงของความฝันบ้างมาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับผมตอบเลยว่าไม่ว่าฟันจะหลุดจากชุดบนนะครับไม่ว่าจะเป็น1ซี่2ซี่นะครับหรือมากกว่า2ซี่ผมตอบเลยว่าไม่ดีครับในกรณีเดียวกันเนี่ยชัดเจนมากที่สุดนะครับลำดับที่1เลยคือจะมีปัญหากับคนรักครับจะมีปัญหากับคนรักจะมีปัญหากับคู่ครองจะมีปัญหากับคนในความสัมพันธ์นะครับจะมีปัญหากับความรักนะครับที่มีอยู่ในที่นี้เองเนี่ยหมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งภาวะความรักที่มีปัญหาความระหองระแหงกับเรื่องของความรักการไม่ลงตัวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับหรือการมีปัญหากับเรื่องของความรักเกิดขึ้นแปลว่าปัญหากับเรื่องของความรักของคุณเนี่ยมันเป็นปัญหาคาราคาซังเป็นปัญหาที่ยากเกินกว่าจะแก้นะครับเป็นปัญหาที่ทุลักทุเลหรือพร้อมจะแก้ไขกันแล้วแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จสำหรับการแก้ไขระหว่างการมีปากเสียงกับคนรักหรือว่าคนใกล้ตัวช่วงนี้จะมีปัญหามากๆเลยครับเป็นวิกฤตสำหรับเรื่องของความรักของคุณนะครับเวลาไม่ตรงกันไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้ปรับความเข้าใจกันมีปัญหาหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวแล้วคุณทั้งคู่ก็ไม่ได้แก้มันเป็นปัญหาทับถมหมักหมมมานานนะครับในนี้เองเนี่ยมันก็เป็นบ่อเกิดแห่งการไปไม่รอดกับเรื่องของความรักด้วยหากเป็นเรื่องของการงานเองเนี่ยส่งผลต่อเรื่องของการงานเช่นกำลังโดนเพ่งเล็งกำลังโดนถูกจับผิดนะครับหรือว่ากำลังจะมีปัญหากับเรื่องของเจ้านายและหัวหน้าครับคุณกำลังจะโดนตำหนิเรื่องของเนื้องานกำลังจะโดนตำหนิเรื่องของสายงานนะครับหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี้ไม่ส่งผลดีต่อสายงานที่คุณกำลังทำนะครับเป็นผลในเชิงลบเป็นผลแห่งความเหนื่อยใจแบบนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องตอบเลยว่าเป็นผลในทิศทางที่ไม่ดีทุกประการเลยทั้งเรื่องของความรักนะครับแล้วก็เรื่องของการงานเองรวมถึงนะครับช่วงนี้เองเนี่ยก็มีโอกาสสำหรับการเสียทรัพย์ด้วยนะครับหรือว่าไม่ได้มาซึ่งทรัพย์สินที่ดีนะครับหรือว่าได้ทรัพย์มาแล้วก็ไม่สามารถควบคุมเอาไว้อยู่นะครับมีเหตุจะต้องจ่ายเงินกระทันหันหรือมีเหตุที่จะต้องใช้จ่ายแบบกระทันหันเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะครับส่งผลต่อเรื่องของยานพาหนะ พังเสียหายนะครับหรือว่าต้องจ่ายเงินเพื่อยานพาหนะเกิดขึ้นหรือว่าต้องจ่ายเพราะมีเหตุจำเป็นจะต้องเปลี่ยนจะต้องปรับเกิดขึ้นกับเรื่องของยานพาหนะนะครับอันนี้ก็เป็นฝันนะครับที่เกี่ยวข้องกับว่าฟันหลุดนะครับฟันซี่หน้าหลุด2ซี่นะครับหรือว่าร่วงออกมา2ซี่เนี่ยส่งผลไม่ดีต่อเจ้าชะตาและเจ้าดวงแห่งความฝันนะครับ เรามาฟังคำนายฝันต่อมากันได้เลยครับฝันว่าฟันหลุดหมดปากเลยนะครับฝันว่าฟันหลุดทั้งปากนะครับหรือว่าฟันร่วงทั้งปากนะครับหรือว่าฟันหลุดทั้งปากเลยส่งผลอะไรต่อเจ้าชะตาและเจ้าดวงแห่งความฝันบ้างมาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับผมตอบเลยว่าการฝันประเภทนี้นะครับหรือว่าการฝันว่าฟันร่วงทั้งปากเลยเนี่ยคุณกำลังจะมีโชคดีเข้ามาครับกำลังจะมีโชคลาภกำลังจะมีโชคดีกำลังจะมีสิ่งดีๆกำลังจะมีการเติบโตนะครับงอกงามความสำเร็จความก้าวหน้านะครับสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่เป็นเรื่องเจริญนะครับหรือว่าสิ่งที่เป็นอนาคตอันสดใสสำหรับคุณนะครับในนี้เองเนี่ยก็หมายถึงงานมงคลด้วยนะครับในนี้เองเนี่ยถ้าเป็นเพศหญิงเองเนี่ยก็มีดวงได้แต่งงานนะครับมีดวงได้แต่งงานมีดวงได้ครอบครองแฟนความรักคู่ครองมีดวงได้ครอบครองบ้านนะครับมีดวงได้ครอบครองมรดกนะครับเกิดขึ้นอันนี้ตอบเลยว่าเป็นผลดีนะครับรวมถึงนะครับหากเป็นเพศชายเองเนี่ยก็จะหมายถึงการได้ยศได้ตำแหน่งนะครับมีหน้าที่การงานที่ดีมีความก้าวหน้าด้านการงานมีความสำเร็จด้านการงานไม่มีทุกข์มีแต่สุขนะครับในนี้เองเนี่ยส่งผลดีต่อเจ้าชะตาด้วยความก้าวหน้าด้านการงานความสำเร็จด้านการงานนะครับความสำเร็จด้านสิ่งที่เราตั้งใจหวังไว้ความสำเร็จกับสิ่งที่อยากจะต่อยอดนะครับเป็นผลดีทุกประการเลยทีเดียวแปลว่าดวงชะตาของคุณช่วงนี้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเด่นที่เพศชายครับหากเป็นเพศหญิงดวงจะได้แต่งงานนะครับอันนี้เกี่ยวข้องกับฟันหลุดหมดปากนะครับและรวมถึงได้รับโชคดีๆด้วยเพราะช่วงนี้เองเนี่ยเป็นช่วงดีๆที่คุณจะได้รับโชคนะครับหรือมีโชคดีเนี่ยเข้ามาสู่คุณเกิดขึ้นหากฝันว่าฟันร่วงทั้งปากนะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าดวงนะครับหรือว่าเจ้าชะตานะครับสำหรับคุณที่ฝันถึงเรื่องของฟันเกิดขึ้นนะครับฟันหลุดนะครับฟันร่วงนะครับไม่ว่าจะเป็น1ซี่2ซี่นะครับหรือว่าฟันร่วงทั้งปากก็ดีนะส่งผลอะไรต่อเจ้าชะตาบ้างนะครับก็เลื่อนไปฟังนะครับในคลิปนั้นๆได้เลยนะส่วนใครนะครับที่ชอบด้านศาสตร์ตัวเลขตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับดูที่ description ด้านล่างนะครับหรือว่าดูในข้อความด้านล่างนี้จะมีตามหัวข้อนั้นๆนะครับที่ผมพูดถึงไปในเนื้อเรื่องนั้นๆเนี่ยบอกคุณทุกคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้หรือเข้ามาชมในคลิปนี้อยู่นะครับเด่นมากที่เลขอะไรบ้างไปดูคำทำนายในหัวข้อนั้นๆได้เลยครับวันนี้ก็หมีอ้วนดูดวงสวัสดีครับ